สวัสดีครับ ผมอารอง ออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมไปถ่ายทำที่วัดแห่งหนึ่งมา แล้วก็ หลวงพ่อท่านไม่อนุญาตนะครับ ไม่อนุญาตให้ผมถ่ายทำนะ คือคือพูดตรงผมเสียดายมากเลยครับ เสียดายเพราะว่าวัดที่นี่คือมีอะไรน่าสนใจมากเลยอะ วัดที่นี่มีอาคาร เก่าสองหลังนะครับ เป็นอาคารเก่าที่สร้างตั้งนานแล้วนะ อาคารตรงนี้ แต่ก็ไม่มีคนไปอยู่นะอาคารตรงนี้ แต่บนหลังอาคารนี้คือมันจะเป็น จะเป็นรูปปั้น คือว่าจะเป็นรูปปั้น จะเรียกว่าตัวอะไรดีนะคือ นะเดี๋ยวดูรูปกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นตัวอะไรนะ แล้วข้างล่างนี้คือจะเป็นเตาเผาศพนะครับ คือมีรายการส่องผี รายการหนึ่งนะครับ ที่ไปทำที่นั่นนะครับ ผมก็ก่อนที่ผมจะไปถ่ายทำผมก็ดู ในรายการในใน YouTube นะผมก็ดูอยู่นะครับ แล้วก็มี คนไปถ่ายทำลง YouTube ก็หลายคนนะที่ไปถ่ายตรงตรงนู้นนะ แต่ผมขออนุญาตจากหลวงพ่อแล้ว คือท่าน พูดบอกว่ามัน ต้องไปขอหลายคนที่มีเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องจากทางวัดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ คือมันจะยุ่งหลายอย่าง แล้วก็ดู ฟังคำพูดของหลวงพ่อแล้วก็ไม่ นะหลวงพ่อท่านไม่น่าจะ ไม่อยากจะให้คนไปถ่ายคลิปมากกว่าเพราะว่าหลวงพ่อท่านคือ ท่านก็บอกไว้ว่าคือ มันเคยมีคนมาถ่ายทำแล้วคือถ่ายใส่อาคารที่มัน ที่มันทรุดโทรมแล้วก็ ให้ของเงินบริจาค ทั้งๆที่ของเงินบริจาคจะเอาวัดไปแอบอ้างแต่ ของเงินบริจาคนี่คือเข้าบัญชีตัวเอง ทางวัดนี่คือจะไม่เห็น จำนวนเงินเลย คือ คือหลวงพ่อบอกว่าอย่างนั้นนะคือเคยเจอมาแล้วก็เลยไม่อยากจะให้ผมถ่ายทำ ผมก็เลยจะนำคลิปบางส่วนนะครับที่ผมถ่ายทำมาแล้วคือ จะมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับคือ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับแตกต่างจากวัดที่อื่นนะฮะ วัดแห่งนี้ผมจะไม่ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็น หลวงพ่อท่านก็ไม่อยากจะให้เรา นำออกสื่อเท่าไหร่นะครับผมจะไม่ บอกชื่อแล้วกันนะครับแต่ คือมันมีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ วัดที่นี่จะอยู่ติดกับตีนเขานะครับ คือ วัด เก่าของวัดที่นี่ก็คือตั้งแต่สมัยก่อนนี่คือจะ อยู่บนนู้นอยู่บน บนเนินเขาสูงๆนู่นนะครับแต่ แต่ก็ตรงนู้นก็เป็นวัดร้างวัดร้างไปแล้วนะครับ ข้างบนนี้คือจะมีเป็นบ่อน้ำเล็กๆบ่อหนึ่งนะครับ ที่เป็นวัดเก่านะ แต่ทุกวันนี้ก็คือทางวัดก็ ย้ายลงมาสร้างที่ข้างล่างแล้วนะครับสร้างที่ข้างล่างแล้วก็ มันจะเป็น วัดร้างมาช่วงหนึ่งนะครับเป็นวัดร้างคือยอมรับว่าเสียดายนะครับเสียดายที่ ที่หลวงพ่อท่านไม่อนุญาตนะครับคือ เสียดายมากๆเลยครับเพราะว่า คือ ก็ตั้งใจนะครับตั้งใจจะไปทำคลิปอยากจะ นำเสนอ สิ่งแต่สิ่งดีๆนะครับที่ที่ผมที่ผมมองเห็นนะครับแต่สิ่งดีๆก็อยากจะนำเสนอให้กับ คือทุกคนได้รู้นะครับว่า คือวัดแห่งนี้คือมันเป็น เป็น เป็นวัดแห่งหนึ่งนะครับเหมาะกับกับกับที่ที่เราจะมาทำบุญนะครับ เป็นวัดแห่งหนึ่งนะครับก็มีความสวยงาม เป็นวัดที่อยู่ ตรงตีนเขาเนินเขา นะครับเป็นภูเขา ลูกหนึ่งนะฮะ ก็ก็คือว่า แล้วก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะไปที่ไหนจะทำอะไรค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ